อะไรนะครับ
ไทยจะชนะรูบิก
ไทยจะเล่นรูบิกไหม
เล่นรูบิกว่ารูบิกอะไรพี่ไม้ มันเป็นยังไงนะเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่
รูบิกมันมีลองเล่าให้ฟังหน่อยรูบิกมันมีอะไรบ้าง มีกี่แบบมีกี่แบบครับรูบิกครับพี่ไม้
ก็มัน
หลายแบบถึง หลายแบบมาก
ลืมแล้วมีกี่แบบมีหลายแบบมากเลย
สาม 3 คูณ 3 4 คูณ 4
5 คูณ 5 1 คูณ 1 2 คูณ
2 คูณ 12
2
โอ้2 คูณ
12 คูณ 12
โอ้อันไหนง่ายสุด
1
1
ไม่2 คูณ 2ง่ายสุด
อืมแล้ว2 คูณ 2ง่ายสุดถ้ายากสุดคือเท่าไหร่
1 คูณ 1
1 คูณ 1 คือยากสุดเพราะว่ามันหลายลูกแล้วครับ
ฮะ ไม่มีแค่อันเดียว วิธีทำ ก็คือ
ยังไงลูก
หัน วิธีทำก็คือ
ยังไง
ทำอย่างนี้หรือว่าทำอย่างนี้ก็ได้
อ๋อโอเคแล้วทำดู
ไม่คิดเล่นอ่ะ
อืม แค่เนี้ย งั้นเขาบอกเพื่อนๆว่าไงเดี๋ยวติดตามคลิปใหม่นะ
ครับ
ไงดีบอกว่าอะไรครับอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระทืบไลค์ กดกระดิ่ง
โอเค บ๊ายบายครับพอแล้วพี่ไม้บ๊ายบาย
<laughs>